สวัสดีค่ะเมย์ เทย์เลอร์ค่ะพอดีมีคนสอบถามเข้ามาบอกว่าสนใจเกี่ยวกับคอร์ส High Ticket เมย์ก็เลยตัดสินใจเปิดรับรุ่นที่ 3 ก็จำกัดเหมือนเดิมค่ะ แต่ละรุ่นก็จำกัดแค่ 10 คนเท่านั้นนะคะ ทีนี้สำหรับวิดีโอคลิปนี้มันก็จะอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อที่สอนแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ก็จนถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 เดือนหน้าค่ะ ก็ถ้าหากว่าคุณลงเรียนคอร์สช่วงนี้ก็ได้รับโบนัสมูลค่า 14,093 บาท ทีนี้สำหรับคอร์สนี้ก็จะเน้นโปรโมทสินค้าที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นโดยเฉลี่ยประมาณ500 เหรียญต่อรายการขึ้นไปค่ะ ก็เป็น จุดประสงค์หลักในการทำคอร์สนี้ก็คือสนับสนุนให้นักเรียนในคอร์สเนี่ยโปรโมทสินค้าราคาแพงบ้างนะก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 ธันวาโบนัสได้แก่มี 2 คอร์ส 1 พอดแคสต์แล้วก็อีบุ๊ก4เล่มอะค่ะแล้วจะมีคอร์ส 4 เดือน 1 ล้าน ก็คอร์สนี้จะเน้นเกี่ยวกับ mindset เกี่ยวกับก็จะมีเคล็ดลับในการทำธุรกิจออนไลน์รวมถึง mindset แล้วก็เคล็ดลับว่าทำไงถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะแล้วจะมีคอร์ส Self List Marketing อันนี้ก็จะเป็นการโฆษณา ก็จะเป็นคอร์สทั้งคอร์สเลยค่ะกับคอร์ส List Marketing แล้วก็มีพอดแคสต์50 episodes podcast Listen to Me ถ้าว่าคุณไปดูที่พอดแคสต์ตอนนี้มีแค่รู้สึกว่าจะมี 20 กว่า episode นะคะก็ถ้าสำหรับแบบฟรี อันนี้ก็โบนัสให้ คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บไฟล์เข้าคอมพิวเตอร์ได้เลย แล้วก็รวมถึงอีบุ๊ก4เล่ม ก็อันนี้จะเกี่ยวกับการเก็บเงิน การอดออม การเป็น personal finance การเงินส่วนบุคคลนะคะ เรียนไลน์ด้วยมือถือ ก็ใช้เป็นการสอนการใช้มือถือในการทำเงินออนไลน์ เป็นการทำเงิน แล้วก็ 2 เล่มนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เป็นสูตรสำเร็จของคนทำ 1%แล้วก็เป็นการสร้างนิสัยที่ดี มูลค่ารวมกัน 14,093 บาท ทีนี้ราคาคอร์สนี้ราคาปกติ 4995 ก็หากว่าคุณชำระเงินผ่านธนาคาร Internet Banking รับส่วนลด 3,500 บาทลดเหลือ 46,495 บาท ก็หากคุณสนใจสะดวกชำระเงินผ่านธนาคารช่วยติดต่อเมย์ทางไลน์เนี่ยค่ะ หรือว่าจะติดต่ออีเมลตรงนี้ก็ได้ ก็สามารถจะติดต่อเมย์ได้ 2 ทาง หากคุณต้องการที่จะโทรคุยกับเมย์สามารถโทรคุยได้ 10-15 นาที ก็สามารถที่จะนัดวันเวลาติดต่อมาทางไลน์ก็ขอเป็นภายใน 8 โมงเช้าเวลาไทยค่ะ ก็สะดวกมานั้น ก็ การโปรโมทสินค้าอื่นๆคุณสามารถที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นโดยเฉลี่ย 500 เหรียญต่อรายการหรือมากกว่า แล้วก็คุณจะไม่จำเป็นก็เป็นการโปรโมทสินค้าของคนอื่น ก็คือคุณจะไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของให้ลูกค้า ไม่ต้องให้ support ลูกค้า แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีบริษัทของตัวเองค่ะก็มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา เพราะว่าคุณมีแค่คอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเริ่มธุรกิจนี้ได้แล้วค่ะ ก็เวลา ที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ 98% หากว่าคุณโปรโมทสนใจโปรโมทสินค้าคนอื่นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะไม่ต้องเสียสมัคร ไม่ต้องเสียค่าสมัครในการ โปรโมทสินค้าอันนี้ก็เป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง อันนี้ซ้ายมือนี่เป็นหลักฐานของโค้ชเมย์นะคะ อันนี้เป็นหลักฐานจริงของเมย์ที่ทำเงินได้ค่ะ ก็มีประมาณนี้ ก็มี 500 กว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ 90 วันค่าคอมมิชชั่น 54,000 บาท ก็เนื้อหาในคอร์สก็ ประมาณนี้แล้วก็ไม่ช่วยเช็ค bio สำหรับ TikTok IG ด้วย แล้วก็ช่วยติดต่อ third parties อย่างเช่นเรียน ติดต่อมาเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ เกี่ยวกับการส่งอีเมล มันก็ติดต่อกับ support ของซอฟต์แวร์บริษัทนั้นก็ ถ้ากรณีที่คุณไม่ถนัดเขียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็ช่วยจุดนี้ได้ค่ะ ก็ออกแบบคอร์สนี้สำหรับคนที่มือใหม่คนที่ยังไม่เคยทำเงินมาก่อน จะมีรายละเอียด เพิ่มเติมตรงนี้คุณสามารถที่จะคลิกลิงก์ใน description หรือว่า pin comment แรกใต้วิดีโอคลิปนี้ก็คุณสามารถที่จะเข้ามาอ่านได้ ทีนี้เมย์จะขอพูดถึงเรื่องของหัวข้อที่สอนนะคะ ก็จะมี หัวข้อที่สอนก็จะมี ช่วยมีสอนเรื่องของ mindset เป็นแผนที่ในการทำธุรกิจนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะมีแผนที่ทำเงินให้ทำเงินได้มากกว่า 1 ล้านบาทต่อปีหนึ่งที่ทำเงินมากกว่า 1 ล้าน US ต่อปีก็เรียนมาจากโค้ชอีกทีหนึ่งก็มาสอนต่อนะคะ แล้วก็ สอนเรื่องของการใช้ IG TikTok Affiliate Marketing การทำ SEO การทำการตลาดผ่านทางอีเมลหรือว่า Email Marketing การทำ landing page มี template ให้ แล้วก็มี อีเมลให้นะคุณ copy paste เป็นอีเมล swipe file ก็เขียนมาให้แล้วค่ะจำไม่ได้ว่ามีกี่อีเมล น่าจะจำไม่ผิดน่าประมาณ 10 อีเมล ก็คุณ copy paste ใส่ auto responder ใส่ซอฟต์แวร์ที่ส่งอีเมล แล้วก็มีการสอนเรื่องของ solo ads ด้วยอ๋อมีทั้งหมด 30 อีเมลนะคะ อีเมล swipe files ตกตัว S ไปตรงนี้ มีอีเมล swipe file ทั้งหมด 30 อีเมล ก็มีสอนว่ากับ รับเงินกรณีที่ไม่สามารถรับเงินผ่านทางการนั้นได้ก็มีสอนนะคะ มี แล้วก็มีของฟรีแจกอีกเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับข้อนี้มันก็จะ สำหรับคอร์สนี้ ถ้า ก็คือเคล็ดลับไหนที่เมเรียนแล้วก็มาสอนนักเรียนต่อที่ได้ผลนะคะ ก็ ประมาณทุก 2-3 เดือน เพราะว่าใช้เวลาบางทีแบบทดลองเคล็ดลับใหม่ๆ ดูว่าได้ผลมาแล้วก็ มาอัปเดตก็คือเป็น ongoing สำหรับคอร์สนี้ค่ะ จริงๆมีมากกว่านี้นะคะ อันนี้ screenshot มาจากโรงเรียนไลน์จริงๆมีที่อัปเดตมีทางที่อัปโหลดทาง Google Drive นะคะก็จะ ส่งลิงก์ให้นักเรียน แล้วก็ตอนนี้มันก็เพิ่งทำเพจใหม่ก็คือเป็นเพจเดียวแล้วก็อัปเดตทั้งหมดก็เป็นหน้าเดียวคุณก็เข้าไปแล้วก็มีวันที่คุณเข้าไปดูได้ ก็อันนี้ก็เพิ่งจะอัปเดตรู้สึกว่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วที่อีเมลให้นักเรียน ลิงก์เรียน อันนี้หากคุณสนใจก็อย่างที่แจ้งสามารถที่จะต่อมาได้ สามารถที่จะติดต่อมาทางไลน์กรณีที่คุณต้องการจะโทรคุย 10-15 นาทีก็สามารถ จะนัดวันเวลามาได้ ถ้าเป็น เวลาขอเวลาภายใน 8 โมงเช้าเวลาไทย แล้วก็มีอีเมลด้วยค่ะติดต่อมาเอาแต่ คลิกตรงนี้สมัครเรียนคลิกที่นี่ แล้วก็จะมาที่หน้านี้แล้วก็มีอธิบาย ทีนี้ ขอพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์ในการชำระเงินนิดนึง จริงๆใช้เป็น Group Sale Group Sale ก็คือมิน Shopping Cart จริงๆ ไม่ใช้ Stripe นะคะ ก็คือ Group Mail เนี่ยก็เป็นแบบฟอร์มให้คุณกรอกรายละเอียดจริงๆ ข้อมูลจะส่งที่ Stripe Stripe นี่ก็เป็น ซอฟต์แวร์ที่ มีคนนิยมใช้บริการมากที่สุดในโลก ก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะ ก็ ชำระเงินตรงนี้ก็กรอกชื่อนามสกุล อีเมล ที่อยู่ แล้วก็อันนี้เป็น วันหมดอายุค่ะ MMYY ก็คือYY ก็คือเดือนแล้วก็ปี แล้วก็หมายเลข3ตัวเป็น security code 3 ตัว ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลังบัตรนะคะ ตรงนี้ก็จะหมายเลขบัตรเครดิตคุณ ก็มีมูลถ้าคุณสนใจต้องการส่วนลดก็ภายใน วันที่ 5 ธันวาได้รับส่วนลด 3,500 บาท กรณีที่คุณชำระเงินผ่านบัตร ผ่านธนาคาร Internet Banking อะค่ะ ก็ได้รับส่วนลด แล้วก็ได้รับโบนัสมูลค่า 14,000 บาท คอร์สออนมี 2 คอร์ส 1 พอดคาสต์ทั้งหมด 50 episode แล้วก็มีอีบุ๊ก4เล่มอีบุ๊กสำหรับ ทั้งพอดคาสต์และอีบุ๊ก4เล่มคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์เข้าเก็บเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ตามสะดวกเลย แล้วก็มีคอร์ส ออนไลน์อีก 2 คอร์ส ถ้าคุณสนใจก็รายละเอียดทั้งหมด ก็จะอยู่ใน description คุณสามารถที่จะ คลิกลิงก์แล้วก็มาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอร์สนี้ แล้วก็ทีนี้มี 2 คลิปอีกคลิปหนึ่งที่เมย์ทำก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมคุณสามารถที่จะดูวิดีโอคลิกแล้วก็ดูวิดีโอได้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่ติดตามเอาไว้พบกันใหม่ในกันนะสำหรับวันนี้ไม่ค่ะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ